โอเคลุกขึ้นมา
แล้วก็โซเซไป ห้องก็มีแต่กรอบความว่างเปล่า
อุ้ยแค่นี้ยัง art เลยดูดิแบบยาก
เนาะกรอบเปล่าเลยเนี่ย
โทษสังขรวยเหมือนลูกมันหายไปป่ะเหมือนเมื่อกี้มันมีหรือว่ามันไม่มีอยู่แล้ว
อืม เริ่มโดนขโมยหรืออะไรสักอย่าง
นั่นเดี๋ยวไปสิติดอะไรเนี่ยเอาอีกแล้ว
เก้าอี้จ้า
<laughs> ติดเดอะซิม เกลียดจังเดี๋ยวก็ฆ่าให้ตายในบ้านเลยนี่นั่นไง
ไปเปิดก่อน รูปหายไปไหน
อุ้ย
อะไร
Fucking mutt won't shut up! Hey! I can do that too! See? But can you paint? No? Well, that's all right.
Neither can.
Neither can I, apparently.
<gasps> โอ้ย
อันนี้ ตะกร้อครอบปากอะเนี่ย
ก็คือคงแบบโมโหน้องหมานะที่เห่าแล้วมันก็บอกว่า
เออ แกวาดรูปได้ไหม
ไม่นะบอกว่าฉันก็ทำแบบแกได้ <laughs>
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าแต่แกวาดรูปได้ไหมแกวาดไม่ได้
เออ ไม่ได้ฉันวาดได้
นี่แต่จริงๆมันพูดตอนสุดท้ายว่าแต่ฉันก็ทำไม่ได้นะบางครั้ง
เออ เอ
ใช่ป่ะโอ้ย
้ ย
ใช่ฮะโอ้ยกินใจ
อาร์ติจริงฉันก็วาดรูปไม่ได้เหมือนกัน
บางครั้งโอ้ยประโยคนี้มันกินใจ
ไม่บางครั้งเกือบทุกครั้ง
ประโยคนี้มันกินใจมากอะซึ้ง
ทำงานในแวดวงงานวาดนะครับแต่เราก็วาดรูปไม่ได้นะครับ
ผมไม่ได้ทำผมพี่แน็กทำฮะ
หา
ผมนี่เป็นงานอดิเรกนะฮะ
เราก็นะเศร้า โดนใจเนาะ
โอ้โดนใจเมื่อกี้โดนใจอะแบบบางครั้งฉันก็ว่าไม่ได้มันแบบโอ๊ย
ไม่บางครั้งทุกครั้งเลยมั้ง
เกือบอันนี้ห้องนี้ไม่มีอะไรเราจะไป
อือฮึ
น้องหนูเมื่อกี้น้องหนูก็วิ่งมา อุ้ย พลังงานเริ่มโมโห
มา
แล้วทำไมจะต้องปาของใส่ไม่ดีเลยนี่ใส่ไม่
ใช่เนาะ
<gasps> Silent Hill
เออ
ตึมตื้อดื้อดึมตื้อดื้อดื้อ
สีถลอก
ผมนี่เงียบเลยฮะ ใครเขียนมา
การทดลองวิทยาศาสตร์อะไรอีก
ดื้อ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 ดึม
นี่
ตื้อดื้อดึมตื้อดื้อดึมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เพดานเนี่ยน้ำรั่วนะเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันก็ไม่มีซึมลงมาแล้วมันจะรั่วมาจากไหนเนี่ยแป๊บนึงนะ
จ้ะ มี
เนี่ย
ยิบซ้ำ
<laughs> อะไรคือยิบซ้ำ
การออกแบบยิบซ้ำก็บุเพดานด้านบนไงแม่
อ๋อยิบซ้ำนี่ต้องไว้ใช้ตอนปากแตกว่ะพี่แน็ก
ไม่ใช่
อันนั้นมันลิปมัน
วาสลี นออลิฟมันเดี๋ยวด้านซ้ายอะไร
นี่ไงรูป
อ๋อมารีแห่งมักดาลา
เขาว่ากันว่าที่ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือเขาเป็นคนที่เห็นพระเยซูเจ้าคนแรก
ครับ
หลังจากที่พระเยซูเจ้าฟื้นคืนชีพ
ครับผม
ต่อกันที่เกม <laughs> อย่างรวดเร็ว
ใช่ นักบุญหญิง
Why it is true that some artists
อืม
progress beyond their times and thus become incomprehensible for
อืม
contemporary critics.
Next.
It is my opinion that this simply isn't the case. While it hurt me to say this จุดๆ has progressed. I would go as far to say that if anything, what we are witnessing is artistic regression.
ปึ๊บ YouTube อะไรอ่ะ คือเขียนเกี่ยวกับ Why is true that some artists
อืม
beyond their time progress beyond their time หมายความว่าไงอ่ะ ในขนาดบางทีที่มันจริงในขณะที่
หน้าที่ อ่า
นัก
กำลังทำงานนี่เหรอศิลปินที่สร้างงานอยู่เนี่ย
กำลังพิมพ์ become incomprehensible for contemporary critics เหมือนไป
ก็มีอะไรมีการวิจารณ์เนี่ย
เออ ใช่ไหม It is opinion that is simple มาข้ามกันเถอะ
เหมือนกับว่าแบบไม่พอใจว่า
เหมือน เออ มันไม่พอใจ something ปะ มันมีอันนึงที่ขีดค่าไปไง เห็นปะ
อ่าใช่ใช่ อ่านไม่หมด
But it hurt me to say แล้วก็ this hasn't
เนี่ย missing artistic vision เหมือนกับว่างานไม่สวยงานช้างานนี้หรือเปล่า
แล้วเหมือน complain มา
เออมี complain เกิดขึ้น
ใช่มี complain งานของมันเกิดขึ้น
อะไรพวกนักวิจารณ์
แล้วเขียน complain ในแบบว่าหนังสือพิมพ์ไง
อ่า
ใช้ภาษาอังกฤษเป็นอย่างนี้ทุกวันก็พอแล้ว ไม่ต้องอ่านหนังสือ
<laughs>
<laughs> เราเล่นนะคะ
จะ
เราควรจะฝึกอ่านหนังสือพิมพ์
อุ้ยนี่ แหล
อะไรอ่ะ
แหลกเหลว
Hey there, princess.
Hey there, princess.
What? Oh, <laughs> this is Daddy's medicine. Whenever Daddy's hurting, this helps the hurt go away. No, don't touch that! Oh, God. I'm so... Wait. I'm sorry. I'm sorry.
เขาหันไปบอกลูกนะคะว่า
อืม
นี่คือยาของพ่อแหละลูก
เออ
เจ้าหญิงน้อยๆของพ่อเนี่ย ไม่ว่าพ่อจะเจ็บหรือว่าพ่อจะเป็นอะไรนะ
เออ เออ
ยานี้มันก็ช่วยพ่อได้ตลอดแหละเฮ้ยเดี๋ยวอย่าจับมันนะ แล้วก็
เออ
oh my god พระเจ้าฉันขอโทษเดี๋ยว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 ก็คือเหลือน่าจะเหลือแต่ลูก
เออ กลัวลูกแย่งอ่ะเดี๋ยวมันหมด
เออใช่เดี๋ยวมันหมดหูยตรงนี้สวยมากดูดูนี่ดูในรูปดูความ
<laughs> เละโอ้นี่รูปใครอ่ะ
art โอ้ รูปผู้ชายเท่คนนั้นไง
คนอะไรสกุจันทร์
ใช่ใช่ครูชาม
คุณสกุลจันทร์ที่
อ๋อ
เออ
นี่ เราหยิบได้ด้วย ฮะ
โอ้ย
หยิบไปทำอะไรอ่ะ ดีนะเนี่ยเราเข้ามาก่อน
นี่คืออะไร สว่านมือเหรอนี่ล่ะการฆาตกรรมอีกแล้วชอบ
อันนี้เอาไปแล้ว
Black Painting
ออกมา เปิดสิ
อืม
ว้าว นี่ตู้เสื้อผ้าตาเสื้อผู้ โอเค
อู้
เอาเดี๋ยว <laughs> sorry
เออ
เดินชนประตูตู้เฉย มานเมิน
มานะครับ Don't look back เรากลับไปดูดิ
ก็มาร้องไห้อยู่ข้างหลังผม ใครก็ต้องหันไปดูดิ ถูกไหม ถูกไห ไหม ถึงว่าเสียงร้องไห้ใกล้ใกล้ อยู่ข้างหลังผมนี่เอง
ไอเราก็ don't look back
จริงๆคือมันบอกว่า
ลองของนะ
don't look back เหรอ
เออ ก็บอกไง don't look back ก็บอกให้ back ไปไง
มันบอกว่า don't look back เหรอเนี่ยก็ยังไม่ทันอ่านได้ยินเสียงร้องไห้อยู่ก็เลยแบบไปสนใจ
จ้า
โอเค sorry นี่คือพวกใจร้อนนะคะมักจะเจอผีเพราะฉะนั้นคุณต้องใจเย็นๆเอาไว้ถ้าคุณไม่อยากเจอผี พูดปุ๊บผมหันปั๊บ โอ
อือหือ้
นี่อะไรอ่ะนี่เราต้องใช้ไอ้ที่ อะไรอ่ะ a little pain goes a long way
อ่าฮะ
little pain go a long way
ความ เจ็บปวดเล็กๆน้อยๆก็หายไป เทียน มีเสียง
เกี่ยวอะไรกับเทียน
มี
มีเสียงแบบ
เสียงแวว
มาจากฝั่งนู้น
แวว มีเทียนเพราะว่านี่ไม่มีไฟ
แล้วให้ผมหาอะไรจากไหนอะบอกผมที
เหรอ เดี๋ยวเชือกอะไรโซ่อะไรอยู่เมื่อกี้เราผ่านนี่ไงปีนขึ้นไป
ไอ
ไม่ใช่ อะไรไปตกใส่หัวใครอ่ะ
มันมีตัวอะไรขังอยู่เหรอ
เอาอีก มองเข้าไปด้านล่างได้ไหม
My God ผมต้องชักมันมาแล้วมันคือ
ไม่ลง ทุบหัวมัน
นั่นไงนั่นไงตัวอะไรอะอยากรู้อะ ชักไม่ได้แล้วเหรออย่าบอกนะมันตายแล้วผมขอโทษไม่ได้อยากทำให้ตายอะ
เปล่า
มันไม่ตายใช่ไหมอะ
เราไปปลุกมันมาหรือเปล่า
ไม่ตายใช่ไหมอะ มันไม่มันร้องอยู่ดีๆแล้วผมไปดึงมันแล้วมันก็ร้องแบบเจ็บปวดแล้วมันก็ตายแล้วเหรอ
อ่าฮะ โอ้นี่อะไรกลไกนี่หลอกอ่ะ <laughs> เป็นประตูผลัก
เออไม่มันไม่ให้ดึงเชือกเมื่อกี้แน่เลย
อ่าฮะ
โอ๊ยมันตายแล้วยังอ่ะกลัวมันตายอ่ะ เราไปทำให้ใครเขาเจ็บปวดหรือเปล่ากลับมาที่บ้านเลย
เอา อ๋อนี่กลับมาที่เดิมแล้วครับ
งงเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนแบบไป
เออ
หนูวิ่งไปไหนจ๊ะ
จ้า
เหมือนแบบอยู่บ้านดีๆลงไปคุกใต้ดินนะนึกออกไหม
อ่าใช่ใช่ ไงกลับ
เปิดไฟเปิดไฟ
มีอะไรกิน
อันนั้นคืออะไรมากะฮองมากะลงหรือว่า
จดหมาย มากะลอง
<laughs> อะไรก็ตามที่เสียแล้ว
มากะลองที่ขึ้นลา มีเสียงซุบซิบอีกละ
เสียงซุบซิบอีกละ
สีที่กระจายคู่กัน
โอ้ยโอ้ยแล้ว
โอ้หนูไม่เป็นไรเรากลับก่อน เอากลับมาดิ
อุ้ยมีรูปกลับหัวด้วย
อ๋อนี่ไงครับรูปกับหัวอะไรอีกล่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 
รูปนี้ก่อนอธิบายก่อนไหม
ไม่ก็ฉากมันไอ้นี่ไง
เข้าไปใกล้ๆก่อน
อ่ะ
อ่ะรูปนี้ก่อนคนแคะก่อนรูปคนแคะก่อนไหม
มีรูปนี้ด้วย รูปนี้
เนี่ยครับรูปคนแคะครับโดยโจนวันเดอร์แฮเมน ก็เป็นวาดคนแคะ
คนนี้เขาเป็นใคร
ใน ไม่มีมันเป็นตัวละคร
เป็นตัวละคร
ผมว่าน่าจะมาจากคนแคระจริงแหละครับ เพราะว่าในยุคนั้นก็วาดพวกขุนนางพวกนักแสดงละครสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อื
เออ
มใช่ใช่ใช่
เป็น portrait ครับ อีกรูปนึงสิ
อีกรูปหนึ่งรูปนี้ค่ะพี่แน็ก
รูปนี้คือ โบสถ์แห่งหนึ่ง ในป่าต้นสนนะครับ โดยศิลปินชาวเยอรมัน
มันคือโบสถ์เหรอสวยมากอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วทำไมมันเหลือแค่ประตูอ่ะ
ด้านความจริงด้านล่างจะมีดูดีๆนะครับ ด้านล่างจะมี สุสานเป็นหลุมศพ
อื
เป็นสุสานเป็นภาพ
ม
dark ๆหน่อยศิลปินเยอรมันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะ ชื่ออะไรเอ่ยแคสเปอร์เดวิดเฟรดริช
แคสปิดเดเวอร์
นะครับ
แคสเปอร์นี่เขาเป็นผีไม่ใช่เหรอ <laughs> คนละอันนะ
<laughs> อีแคสเปอร์
บ่งบอกอาย
ภาพสวยเหมือนภาพุถ่ายเลยแนวมาก
อืม แล้วทำไมอ่ะแล้วเข้าไปใกล้ๆภาพแล้วมันมีเสียง
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมันต้องมีของใกล้ๆนี่
นี่ลองเปิดดิ
ไม่ใช่อ่ะนั่นไง
It's hopeless. I
มันสิ้นหวัง เหลือเกิน
just can't take it anymore.
ฉันรับมันไม่ไหวละ
I might as well try to paint with both of my arms broken.
โอ้ย
เอ
โอ้ยแหม
อชีวิตเราเลย
เออจะแบบแม้จะแบบว่า
เออ
วาดจนแขนทั้งสองนี่หักนะ
เออฉันก็ไม่พอใจว่ะเสื้อฟ้าเนาะแบบโอ้ยหมด
เออ หมดอะไรตายอยากแล้วเฮ้ยแสดงว่าเขาต้องพยายามสร้างรูปอะไรสักอย่างหนึ่งแน่เลย่เดี๋ยว
ในช่วงนี้ no idea art blank เขาจะสร้างงานศิลปะที นะ
อย่าบอกนะมีสวิตช์ไฟ
มีแก๊ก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 ต้อง look back อีกไหมจ๊ะ
เราจะ look back อีกทีดีไหมหรือว่าปล่อยให้เขาเดินไป
ต้องมันบังคับให้ look back อยู่แล้ว
หรือว่าปล่อยให้เขาเดินไปดีครับ
ไม่ต้องไป
วูบ โอเค
ไม่ ภาพคนแคระ
โอเคเราจะเหลือประตูบานเดียวคือเราต้องออก อ้าว
ล็อก
เปิดไม่ได้แล้วด้วยไฟพังนางผีบ้า
บังคับครับการบังคับ
นางผีบ้าให้ฉันทำอะไรเนี่ยนี่ก็ไม่มีให้รื้อ
อ่าฮะ
เดี๋ยวจะให้ฉันทำอะไร หรือว่าฉันต้องเจอเธออีก
สวยสวยสวยงานศิลปะ
แล้วไงอ่ะฉันต้องทำอะไรอ่ะ ฉันต้องทำอะไรบอกฉันที นางผี แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็กดนาฬิกาเหรอเกี่ยวอะไรกับนาฬิกาไหม เมื่อกี้มันเป็นนาฬิกา เฮ้ยพี่เน็กทำไงอ่ะไม่รู้เรื่องแล้ว
เดี๋ยวเล่นหน่อย
ออกไม่ได้ผมออกไม่ได้
ไหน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 
ไงผมออกไม่ได้
ต้องทำอะไรสักอย่าง
ทำไรอ่ะคือมันก็เนี่ยวนๆอยู่เนี่ย
นี่ It's hopeless
อันเดิม นี่มันก็อันเดิม
มันต้องมีอะไรอีก
เดี๋ยวนะเราหากุญแจอะไรไม่เจอหรือเปล่า
เรานอนอยู่ในนี้
เดี๋ยวนะเทียนเทินหัก
ต้องมี
เดี๋ยวนะผมจะมองลงที่พื้น
ของ มืดๆหน่อยนะ
เผื่อ จะเจอ
อ่าฮะ
กุญแจ กุญแจ
เอ
อยู่ไหนอยู่ในนี้หรือเปล่าน่ะ อย่าเล่นซ่อนหากันสิจ๊ะ ทำไมอ่ะทำไม
รอก่อน
ทำไมเกิดอะไรขึ้นอันนี้มันก็เปิดได้ไหมเนี่ย
หนังสือ
นี่ก็เปิดไม่ได้ว่ะพี่แน็ก
ฮะ
ทำอะไรอะให้ผมทำอะไรอะผมไม่เข้าใจอะผมพลาดอะไรหรือเปล่าหรือว่าผมต้องหันไปตอนที่นางร้องไห้หรือต้องรอนางมาอีกทีหรือว่ามันอยู่ในภาพนี้หรือว่า
ไม่
มันอยู่ข้างบน ไม่
นี่คืออะไรไฟสำหรับส่องงาน
ใช่สำหรับสองงานให้ผมทำอะไร
หน้าต่างประตู
หน้าต่างอยู่นี่ให้ผมปีนออกทางหน้าต่างใช่ไหม ไม่พี่แน็กอ๋อปิดไฟปะ
ไฟ
โอ้โห
แล้ว
สู่ความเวิ้งว้างมาก
มืดนี่มีประตูลับ
เฮ้ยเดี๋ยว เรา
เมื่อกี้เปล่า
อู้
กลับแล้ว
โอ้กลับมาแล้ว
ภาพนี้เป็นภาพซ้อนครับครับผม
โอเค เป็นใครอ่ะผู้หญิงคนเนี้ย
เป็นน่าจะเป็นภรรยาของศิลปินแหละครับ
มีแว่นด้วยนะคะแว่นสมัยโบราณวันสมัยโบราณ
เซลลี่โคเบ้
<laughs> วันสมัยโบราณ
นี่คนแคร์ที่กลับมาแล้วไอ้ขอดูชื่นชมอีก
อ๋อ
นี่
นี่ไงที่
ไงโบสถ์
เรากลับมาแบบว่าเป็นห้องสภาพดีโดยการปิดไฟแค่คลิกเดียวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกไปได้แล้ว
ครับ เป็นห้องสภาพดี ไล่แรงโน้มถ่วง
นะมาแล้วฮะลิฟต์หรือบันไดถ้าผีมันอยู่ในลิฟต์มันจะต้องลิฟต์หรือบันได
คันลิฟต์
โอเคเข้าไป
เอ้ย
ปิดลิฟต์ก่อน
ไหน
ปิดให้สุดโอเค เราก็ต้อง
มีรอยกระดิ
มีคนลงลิฟต์ด้วย
มีคราบ
ผีก็ลงลิฟต์เป็นนะฮะเดี๋ยวนี้หัว
มีมือเปื้อนโอ้ย
เอาทำไมขึ้นล่ะผมกดไปทางขวาแทๆ
สั้งเกตระหว่างชั้นมีอะไรไหม
โอ้ยไม่
สังเกตระหว่างชั้น
มีอะไรมะโอ้โห
อะไรไม่รู้แหลกเหลว
เสียงลิฟต์น่ากลัวมาก
โอ้
วอตแล้วผมอยู่ในลิฟต์แล้วผมอยู่ในลิฟต์ไม่
ไฟดับไฟดับ
เดี๋ยวนะ
มีอะไรมา
โอ้โห โอ้โห
ชั้นนี้มืดเลยล่ะลงไปเลยโอ้นี่ไฟฉุกเฉินเอา
อุ๊ย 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 อุ๊ย
ไฟกระพริบเหรอ
เดี๋ยวนะมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ
อะไรมา
อุ๊ยเห็นไหม
อะไรมาจ๊ะ
อุ๊ยมันกำลัง
อ่าฮะ การทดลอง
กระทดลองอีกแล้วนะ เดี๋ยว
<laughs> การทดลองสัตว์ประหลาด
แล้วก็หายไป
โอ้
บ้าจริง
นี่ฉันต้องปีนขึ้นไปเหรอ
จะมีอะไรแบบ jump scare ปะ ถ้าไม่มีแล้วให้ผมทำไง
ไม่รู้ครับ Mission Impossible
นั่นไง เอ้า แล้วก็ดันผมให้ตกลงไป
มันหนัก
พี่แนงไม่ตกใจเลยนะวันเนี้ย
<laughs> มันๆอยู่ ตกใจ
ไม่ใช่นะกินอิ่มมาแล้วตอนนี้ง่วงมากค่ะเล่นตอนนี้ก็คือแบบ
เอ
อ๋อเหรอ้
ย ก็ดี เดี๋ยวนี่เราอะไรเนี่ย
วันนี้เรากินซัมกับเซลมานะคะ
ตกอย่างนี้ไม่ตาย
แล้ว
แล้วก็หมุนเอาเก้าอี
อุ๊ยห้องนี้สวยจัง
้
ดูเป็นเหมือนห้องขังเดี่ยว
ห้อง
แล้วก็มี นี่กระทรวงเวทมนต์แฮร์รี่
ออกมาสิ
เอาเปิดได้ ฮัว
เลื่อนด้านนี้วะ
ฮัวไม่ได้เดี๋ยว
ด้านไหน
มันต้องไปอันที่มีแบบว่า อันนี้เปิดไม่ได้ โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ฮัวฮัวนี่เหมือนออกแรงดันเองแล้วเนี่ย
เออ
เปล่าแค่อันนี้ละมั้ง
อ่าฮะ
ฮัวโอเค ฮะ เดี๋ยวทำอะไรผมอีก ทำอะไรผมอะ
อุ้ย
ทำอะไรผม
ไม้กระเด็น
ทำอะไรผม ทำอะไรผม
มันมีอะไรทุกอย่าง
ผมเลื่อนอีกแล้ว
มีรูปอุ้ย
เอาละ
มันเป็นสวิตช์อะไรบางอย่าง
อ๋อ งั้นเราต้องเหมือนแบบ
นี่เก้าอี้เล็กนี่เด็กน้อย
อุ้ยโอ้มันต้องเป็นคนที่แบบจำนวนคนที่ตายแน่เลย
อาจจะไม่ตายก็ได
มันต้องตาย
้
แล้วไงต่อ
เราออกไปเลย
เสร็จแล้วก็เลื่อนต่อ เลื่อนไม่ได้เหรอ เลื่อนกลับก็ไม่ได้
ไม่ได้
เลื่อน เป็น มั่วมั่วไม่ได้ ดูเสียงเปิดประตูซะก่อน
ไม่ได้นะ เอ้ย
ไม่ได้ เด็กลูกช่วยพ่อด้วย เอ้า
นี่ไง
เนี่ยหัวหัวมันได้แค่เนี่ย
เก๊กเก๊กเก๊ก
ทำอะไรอ่ะ แล้ว อ๋อ
อุ้ย
แค่เนี้ย อ๋อ โต๊ะล้มใส่หัวนะคะเมื่อกี้
โอ้ย เราก็กลับมาสู่
อะไรอ่ะ โอ้กลับมาสู่เด
ห้องีแคบๆ
๋ ยวอันนั้นอะไรอ่ะ อ๋อ โต๊ะขาด นึกว่าเป็นแบบ puzzle something
ไม่แน่เอาเข้าไป
โอเค เฮ้ย น่าตื่นเต้นดีนะ ถ้าโดนจริง
บ้า ห้องที่รก
พกที่
งานศิลปะ
ล่อง
ที่ลอง
ฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ย
ไหนมีโน้ตอะไรให้ปวดหัวอีกหรือเปล่า
เอาแว่นกันแดดเนี่ย
ใส่เป็น Thug Life ใช่ปะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกล่องแล้ว โอ้ย
เปิดได้เปล่า
มันต้องเปิดกล่องพวกนี้มัน อย่าบอกย้ำว่ามีรหัส เฮ้ยอะ
นี่
ก็
นาฬิกา
Hickory dickory dock. The mouse ran up the clock. The clock struck one, the horde ran down. Hickory dickory dock. <laughs>
ฮ่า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 
<laughs> อุ๊ย ได้สอบเป็นกุลสตรีเลย ก็คือเป็นกลอนนะ
ใจเย็นเย็น
เกี่ยวกับนาฬิกา ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก หนูวิ่งขึ้นไปบนนาฬิกา
อ่าฮะ
แล้วก็อะไรต่อนะจำไม่ได้แล้ว มัวแต่ขำเป็นไงล่ะลืมเลย
และ
เอาเป็นว่ามันเป็นกลอนเกี่ยวกับหนูและเวลา
อ่าฮะ
ซึ่งเขาน่าจะเมาอยู่ก็เลยแบบว่าท่องกลอนนี้ขึ้นมาแบบ <laughs> แม่ต้องหัวเราะเป็นผู้หญิงสิ จริงๆยูรินเป็นผู้หญิงอ่อนหวานน่ารัก
จ้า นี่อะไรการลักพาตัว
นี่อ๋อรูปปกรณ์ละนำปกรณ์ละนอนี่ดูนี่ฝีมือลูกน้อยแน่นอนิ
แกนิม ต
ไม่แล้วฮะเสียง
นี่ไงรูปนี้เราพูดเพิ่มเติมไหม
พูดเพิ่มเติมรูปนี้ขอพูดเพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะรูปคุณแม่จับกบ
เป็นรูปแรกที่เข้าเกมมานะครับซึ่งประวัติก็คือมันเป็นภาพนี้ครับ3เซต รวมกันซีรีส์นะครับก็คือเหมือนกับว่า
ซีรีส์บ้านแตก
คุณพ่อผู้ชายคนนี้เขารู้สึกว่าจับได้ว่าคุณแม่นอกใจ อะไรสักอย่างแล้วก็คุณหลังจากนั้นอีก5ปีคุณพ่อก็ตรอมใจตาย
จริงเหรอ
โดยมีลูกๆเป็นพยาน ภาพ
พี่แน็กเขาเป็นหนึ่งในลูกเขาเองนะฮะถึงได้รู้ดีขนาดเนี้ย
<laughs> inner ภาพแรกก็เป็นมีชื่อว่าอะไรนะ Miss Fortune นะ
Miss Fortune แล้ว
Miss Fortune โชคไม่ดี
อ่าฮะแล้วก็เป็นภาพที่สอง
ภาพที่2ก็คือ Prayer ภาพด้านนี้เนาะภาพด้านขวามือเรานะครับ
Player คือสวด
เป็นสวดมนต์ภาพออกสีเหลืองๆนะครับภาพที่3ก็
เป็นคนสวดมนต์อ้อนวอน
Despair สิ้นหวัง
สิ้นหวังนะฮะ
โอ้ คือภาพแต่ละภาพนี่รันทดจัง
Dark เคไปต่อ
นี่อะไรน้ำมัน
เราควรจะเข้าไปไหม
ลองจุดไฟเผานี่ไม่มีผักหนึ่งอะไรเนี่ย
<laughs> ปิดประตูให้เขาอยู่อย่างสงบฮะ
ใจเย็นๆจ้าฝุ่นมาแล้วภาพอื่นล่ะ
แล้วเราก็ไปฝั่งนี้ นี่เป็นภาพซ้อนอีกแล้ว
อันนี้ไม่รู้ครับอันนี้ไม่มี
นี่เรา
นี่ภาพครึ่งตัว
นี่ดูแบบเหมือนแอบดูอ่ะคุณลุงแอบดูใครอาบน้ำแน่เลยอ่ะ
คุณลุงหนวดงาม เป็นไปได้เข้าไปดูซิ
นางทำอะไรอยู่ เราควรจะจ้องนางต่อไหม
ใช่อยากเห็น
เราก็จ้องนางต่อไปแล้วกัน
เขาโดนคนดูดหรือเปล่าเราต้องไปช่วยเปล่า
เข้าไปช่วยไปฮู้เดี๋ยว
เข้าไม่ได้โดนผลักอ่ะ
ไม่ได้โดนผลัก
กลัว
ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้านางรออยู่อย่างนี้นางจะออกมาปะ
ไม่ออกเขาโดนดูดอยู่แต่มันก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะ
งั้นเราลองเข้าไปคุย <laughs>
งกจังแล้วคุณลุงล่ะคุณลุงไปไหน
ยังจะเข้าไปคุยโถ ไหน
หน้าคุณลุงฟินไหมเปลี่ยนนะเหมือนเดิม
คุณลุงแอบดูผู้หญิงอยู่ ลุงนี่ลามกจกกระเปะ ผีทะเล
คุณลุงชาวสเป
อุ้ยห้องนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิม
น art มาก
ห้องนี้สวยเหมือนเดิม ไป กรอกแกรกกรอกแกรก อุ้ยห้องทำงานเรา
นี่ไงภาพนี
สวยงาม
้ ที่เราบอกว่าเป็นครึ่งคนครึ่งลิงไม่ใช่นะครับ
เป็นอะไรคะพี่แน็ก
คือเป็น ขุนนางหรือว่าเป็น เดี๋ยวโทรศัพท์เดี๋ยวกันไม่เป็นไร
ต่อก่อน
ชื่อว่าคุณ เป็นภาพของคุณแอนโทเนียตากอนซาเลสที่เธอกินอะไรแอนโทเนียตากอนซาเลสเขาเป็นโรคเหมือนกับว่าเป็นโรคที่ขน
อ๋อ
เยอะขน
ขนยกคืออะไรคะพี่แน็กขนเยอะนะฮะ
ขนเยอะนะครับก็แต่ว่าเขาก็มีฐานะเนาะเขาเลยจ้างให้ศิลปินเขาเรียกอะไร
วาดให้
ลาเวเนียฟอนตาน่าวาดให้นะครับเป็นทั้งครอบครัวเขาเลยก็เป็นมีสำหรับเหมือนเป็นโรคพันธุกรรมนะครับ
โอ้ยเป็นทั้งครอบครัวเลยเหรอ อ๋อ โอเค
แต่ก็น่ารัก
น่ารักเราจะไปหาโทรศัพท์ก่อน
ไปไหนโทรศัพท์
เป็นโรครำคาญเสียงโทรศัพท์จะต้องรับให้ได้
รับก่อนรับก่อน
โทรศัพท์อยู่ไหน โทรศัพท์อยู่ไหนฮัลโหล
รับก่อน ปิดไฟ
เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนเพื่อความมั่นใจ แล้วต้องทำอะไรอ่ะให้ผมทำอะไรเปิดตู้เปิดโทรศัพท์อาจจะอยู่เป็นโทรศัพท์
มือถือเอา
อ้าวเดี๋ยว
อุ้ย ไฟรั่ว
363อุ้ยดูตาแบบ
เฮ้ยน่ารั
<laughs> ตาเหล่ด้วยแบบเลขนี้ส
ก 3 6 3
ิ 363 ขอบคุณค่ะ ที่บอกแต่ผมยังหาโทรศัพท์ไม่เจอเลย
3 3
โอ้โหเสียงลิ้นชักนี่
เฮ้ยมีหนู
โอ้ วิญญาณหนูใครฆ่าหน
นี่ นี่เมื่อกี้อะไรเครื่องเหรียญเครื่องราชอิสริยาภรณ์
ู ใช่ น่าจะเป็นรางวัลที่เขาได้
เกียรติยศอ้าวนี่ไงอ่านดิ
Some painting defy simple word let alone
คริติก
a basic knowledge of the subject is an absolute must if
ฮะ
<laughs> Baby Face is one such painting. This art abnormally draw tens of thousands of
อ่าฮะ
mediocrity.
อ่าฮะ
ไอเอ็นตัด ติเตียดนี่คืออะไรอะ
<laughs>
<laughs> And Sunday abstraction
Enthusiast
abstraction affix
Aficionado ศัพท์ยากเกินครับ
<laughs> สับยากฮะ ผมก็ skill งูปลาปลาไปฮะ In reality it look like a result of a week long art
เหมือนกับเขา อื ม อ่าฮะ
marathon of a not very well adjusted paint locked in a dark
อ่าฮะ อ่า อ่า
basement, leaving aside
ไซ
the horrible execution the painting
the horrible อืม
excel in a
อืม เหมือนเป็นงานวิจารณ์งานศิลปะเนาะรูปนี้เนาะ
hideous รูปนี้มันเป็นยังไง
เออ
ก็คือ ไอ้ตรงเนี้ย
สารหืม
ไม่เข้าใจเลยอะ คือ
อ่าฮะ
ten of thousand of mediocrity
Mediocrity
ไม่รู้ฮะ
เปิดดิกดิ
<laughs> Sunny reality look like a result of week long art อ๋อมันวิจารณ์ว่าในความจริงอ่ะรูปนี้มันเหมือนแบบว่า
Mediocrity ความธรรมดาคนธรรมดา
ใช่เหมือนแบบ
อ่า
อันนั้นหมายความว่าไอ
อันไหนจ๊ะ
อีกอันนึงใช่ไหมไอ mediocrity แปลว่าคนธรรมดา
Minority แปลว่าคนธรรมดา
เออ นั่นแหละ
Entos ล่ะแปลว่าอะไร
เขาเอาวิจารณ์ว่ารูปเนี้ยในความจริงมันเป็นรูปธรรมดามากเลยเหมือนเป็นงานศิลปะที่ใช้เวลาแค่ประมาณ
อ่า อ่า
week หนึ่งเอง
อ่อนอย่างนี้เหรอ
อ่อน marathon of not a very well ไม่
ไม่ใช่กระตือรือร้นอ่ะอันนี้แปลว่ากระตือรือร้น
เออ ก็คือมันไม่ดีเขาว่ามันไม่ดีนะคะ
อีกแล้ววิจารณ์อะไรอ่ะ
เออวิจารณ์อีกแล้ว
อะไรงานระดับโลกนะเนี่ย
โอ้ไม่อาจจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบ
อ่า
อุ๊ย
เอาหนังสือมา
ทำไงทำอะไรกดออกดึง
ประตูลับเหรอ เงียบละ
แล้ว เดี๋ยว
ยังเสียงระเบิดเวลา
เอ้า โอ้โห
เฮ้
อ้าว น้องโทรศัพท์อยู่นี่นี่เอง
ซ่อนอยู่นะครับเอารับ
Talk to me. Why won't you talk to me?
คุยกับฉันดิทำไมเธอถึงไม่คุยกับฉันน่ะ
ลีดเราก็ไม่ตอบฮึ
<laughs> แล้วไงต่อ363นี่มันต้องมีอะไรปะ ว้าว
ก็ talk to me ไป จัดไป
แล้วกด
สาม
อ๋อนี่ได้ละ
สมัยนี้จะมีไหมเนาะโทรศัพท์แบบนี้ ไดออ
อ้าวโอเค <laughs>
สาม เออ
แล้วไงอ่ะ ก็แค่นี้เหรอหรือว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือว่ามีอีก
อุ้ย รูปข้างบนล่ะ อ๋อตัวนี้สกูจัน โอ้พระแม่
ว้า ว สวยมากอ่ะ
นี่คือรวมงานศิลปะระดับโลกมาไว้โอ้โห
เฮ้ยสวยมากอ่ะ
นี่ Inception มากเลยครับเนาะ
เฮ้ยสวยมากอ่ะให้ตายเถอะ
ข้างบนข้างล่าง
โอ้ สวยมากอ่ะ
อยากให้คนทำเกมนี้ออกซาวด์แท็กมาก
สวยมากอ่ะ
อยากซื้อเก็บไว้เลย
สวยมากอ่ะ
สวยสวยสวย
แม่เจ้าสวยมากสวย
อยากมีห้องอะไรอย่างนี้เนาะ
เนาะ
มันแบบ
ผมจะปีนขึ้นไปเลยอ่ะผมจะใส่ชุดส
ไม่รู้
ไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนคืออะไร
จะ ไม่รู้อันไหนบนไหนล่างโหนี่รวมงาน
สวยมากอ่ะแล้วผมทำไงต่ออ่ะเอ้ยผมไม่อยากละสายตาจากตรงเนี้ย
เอ้ยรวมงาน art ทุกชิ้นแล้วมันจะตกใส่หัวเราไหมไม่อันไหนด้านบนด้านล่าง
สวยมากอ่ะ ไม่ อันนู้นอะด้านบนเราอะอยู่ด้านล่างเห็นไหม
เออ โอ้โหสวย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 
แต่ว่าผมชอบตรงนี้มากเลยอะจะขึ้นไปเล่น
จะคอยอยู่นาน
เออขออยู่นานๆ <laughs> งั้นพอนะคะเดี๋ยวผมขออยู่นานๆก่อน
ๆค่ะ
<laughs> ล้อเล่น
เออ
โอเค ไปกันต่อเลยดีกว่า
เออ
มันคงไม่มีอะไรอะ
อยากดูงาน โอ้สวยสวย
อยู่นานๆเดี๋ยวคนเขาจะเบื่อเอา ฮวบ ล็อก กุญแจ เอ้า นี่ไง
นี่อะไรทางลับ
โอ้โหพี่แน็กเราว่าเราหยุดกันตรงนี้ก่อนดีไหมดูความ โอ้โหโอ้โหสั่นด้วยนะฮะสั่นด้วยนะฮะเราหยุดกันตรงนี้ก่อนดีนะคะเดี๋ยวมาจับกลับมาจับ
อ่าฮะ <sighs>
พูดไม่ถูกแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันต่อนะฮะ
ครับขอชื่นชมความงามก่อนนะครับบ๊ายบาย
ใช่ฮะ